เช้านี้นะคะมีรีวิวของการปิดบัตร First Choice มาให้ดูนะคะ ทุกคนจากยอด 43,000 ปิดจบอยู่ที่ 20,000 นะคะ อันเนี้ยในความพอใจก็คือว่าหลายคนจะถามว่าพี่ไหมในยอดเท่านี้หนูโอเคไหมหนูควรจะรับไหมนะคะไหมจะบอกเลยว่าเราจะรับหรือไม่รับเราดูเงินในกระเป๋าเราก่อนนะคะว่าเราจะสามารถจ่ายได้ไหมโอเคละถ้าเกิดเขาลดให้เรา 20,000 แบบนี้ เราสามารถปิดจบได้เราปิดไปเลยค่ะ ปิดจบขอหนังสือยืนยันการปิดบัญชีแล้วก็จบนะคะ จะมีเป็น 10 10 บัตรนะคะ เราสามารถหยุดทีเดียวพร้อมกันได้ แล้วในขณะที่เราหยุดเก็บเงินไปก่อน บัตรไหนปิดได้ปิดนะคะ เอาง่ายๆ เรามี 10 บัตรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แล้วเราหยุดจ่ายไปมานั่งเคลียร์ไปทีละบัตร ตัวไหนจ่ายได้จ่ายไหวจ่าย แต่ตัวไหนที่เราคิดว่าเราไม่ไหวนะคะ หยุดจ่ายไปก่อน เพราะสุดท้ายแล้วคดีพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นคดีแพ่ง มันไม่ได้มีโทษจำคุกนะคะ แต่เขาก็จะคดีแพ่งเนี่ยมันจะไปจบที่บังคับคดีสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ แต่กว่าจะไปถึงขั้นตอนกระบวนการนั้น ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังขึ้นศาลเราสามารถเจรจาเพื่อชำระหนี้ได้ แล้วสำคัญนะคะ ในขณะที่เราจะปิดหนี้ปิดบัญชี ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหน ให้เรานะคะเจรจาเพื่อขอส่วนลดปิดจบบัญชีทุกครั้งนะคะ อันเนี้ยไหมบอกเลยว่าบางคนรู้แค่ว่าเขาแจ้งยอดมาเท่าไหร่ เราก็เข้าใจว่าเราต้องปิดยอดเท่านั้น แต่จริงๆ ถ้าเกิดเรามีการเจรจาต่อรอง มันสามารถต่อรองขอส่วนลดปิดจบได้ ลดน้อยก็ดีกว่าไม่ลดดีกว่าที่เราได้จ่ายหนี้ในยอดเต็มนะคะ หลายคนที่กำลังเจอสถานการณ์แบบเดียวกัน อาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสด AEON First Choice ยูเมะหรือสถาบันอื่นๆ ก็ตามนะคะ สามารถทำวิธีการแบบนี้ได้ หลายคนที่มาปรึกษาไหมนี่เชื่อไหมทุกคนว่า ในวันแรกที่โทรมาเนี่ย บางคนคือจุกอกบางคนพูดไม่ออกจริง ๆ เลยนะไม่พี่ไหมหนูได้ยินเสียงพี่ไหมแล้วหนูแบบว่าบางคนแบบร้องไห้ออกมาเลยนะ จากวันแรกที่คุยกับไหมที่ลงคอร์สโทรคุยกับไหมแล้วโทรมาแล้วได้ยินเสียงไหมเนี่ยไหมบอกเลยว่าไหมเข้าใจในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่จริง ๆ เพราะว่าอะไรไหมก็คือคนหนึ่งที่ไหมเคยผ่านจุดจุดนั้นมา ไหมรู้ว่ามันไม่สามารถที่จะคุย ไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับใครได้ มันกลัวไปหมดกลัวครอบครัวแตกแยกกลัวพ่อแม่จะด่ากลัวสามีภรรยาจะว่ากลัวแบบว่าจะได้แบบทะเลาะวิวาทกันอะทุกคนเออปัญหาเพราะว่ามันเป็นปัญหาหนี้เนาะแต่ยังไงนะคะ ถ้าเราตัดสินใจที่จะหยุดไหมบอกเลยว่าอันดับแรกหยุดยอมรับความจริงกล้าเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้ แล้วหันหน้าคุยกันกับคนในครอบครัว มันจะทำให้ปัญหาเนี้ยเราจะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ไม่มีอะไรที่มันอยู่กับเราไปตลอด ปัญหามันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ออกไปนั่นเอง ยังไงไหมก็เป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคนหากใครที่มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ หรือว่าฟังคลิปไหมแล้วสงสัยในประเด็นไหน อยากจะโทรคุยโทรปรึกษากับไหมเป็นการส่วนตัวก็สามารถลงคอร์สปรึกษาส่วนตัวกับไหมได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนค่ะ